สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับสาวยู้อีกครั้งเนาะ
บ่บ่ฟุกแล้วเว้ย มันอันนั้น
ตอนนี้มาบ้านบ่าวต้อม
แย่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 ให้คนเข้าใน
คุณมันเข้า
เอา อันใบ
คอยงงอันนั้นปีเตอร์ เจ้าเอาเอาเอาตู้เออเอาเฮาต้องเอาอันอันนั้นบ่
เลย
เฮาต้องเอาไม้บ่เฮ็ดตู้นะเห็นเจ้าเอาลงนะ
เอาไหมบ่
อ่ะ บ่แม่นบ่อย่าง
บ่
อย่าง
ขอบมันอันนั้นนะข้างๆนะคอยคิว
บ่ได้ปิดบ่ได้ปิดแหม เพราะว่าข่อยซ่อมมาเป็นข่อยซ่อมข่อยเปลี่ยนเรื่องมันข่อยบ่ได้ซ่อม
อาหารว่าง จ้า
คุณได้เข้า <laughs> กาวยังหยอดตกใจอยู่
อ๋อ
นี่ให้เข้าไปแล้วก็มันก็เศร้าเลย
แหม มันว่าทันแล้วเนาะ ว่าทันว่างเฮ็ดหยังเลย
โอ้ย กินน้ำก่อนน้ำอยู่รถเพิ่นบ่ได้เอามา
อยู่ในรถ
อยู่ในรถคือเก่า
โอ้ย
คันว่าเราต้องอัปโหลดแล้วก่อนแม่นบ่ครับจั่งแก้ไขเป็นเปิดได้ได้แม่นบ่
โอเคแม่นแล้วมาเบิ่งค่อยค่อยเราบอกเราเฮ็ดแล้วเราไอ้พี่เอกเบิ่งเนาะ
แม่นแต่ว่าข้อยเปิดไปแล้วล่ะแต่ว่าตัวนี้กำลังอัปอยู่แต่อัปบ่ทันแล้ว
เออ
อืม
เออแม่นแล้วเราต้องอาบก่อนแล้วจังเปิด
เน็ตก็ใกล้สิหมดนำแล้วมั้ง ว่าสิเปลี่ยนเครือข่ายอยู่ออกจากหลักห้าเป็นหลักเก้าดีกว่า
แม่น ข้อยก็ยังใช้หลักเก่า เฮาก็จักแล้วมันได้บ่อยู่บ้านนี่
ลักเจ็ดเจ็ดลักเก้า
บ่อยู่นี่รับได้อยู่
กินหมักโม ได้อยู่เนาะ
ไปนั่งท่าฝรั่งหรือสิไปนั่งท่าบ้านทอก
หืม ไปเบียร์เขาก่อนแล้ว
เอาเวียกเฮาก่อน
แม่นก็คือก็คือแม่นไปก็บ่โดนดอกเนาะแล้วก็จั่งไปนั่งนำกันก็ได้เพราะว่า
เบียร์เขาก่อนแล้ว อืม
คันว่าได้ไปท่าบ้านทอกหรือท่าฝรั่งบ้านทอกก็ว่าข้อยก็
พาเบิ่งนั้นเลยบ่
ดินแถวหม้องดินบ้านทอกน่ะข้อยก็ไปเบิ่งแล้ว
สิไปเบิ่งที่ดินพร้อม
บ่ข้อยไปเบิ่งมาแล้ว ว่ามันสิมีโครงการอยู่แต่ว่าบ่แม่นของข้อยดอกแค่ข้อยไปแบบ ไปเบิ่งดินแล้วก็แนะนำว่าสิเฮ็ดอิหยังนะ
อืมอืม
สิเฮ็ดคือเพิ่น สิเฮ็ดคือท่าฝรั่งนั่นล่ะ เพราะว่าท่าฝรั่งมันอยู่ใต้น้ำเดะแต่ว่าเพิ่นน่ะสิเฮ็ดอยู่ต้นน้ำหม้องท่าบ้านทอก
อืม อืม
ข้อยก็ยังบ่เคยไปท่ามันทอก
แม่นว่า แม่นเพราะว่าดินหม้องท่าบ้านทอกเท่านั้นมันมีแต่คนใหญ่คนโตเด้บ่แม่นธรรมดาเนาะ เขาก็สิให้หม้องใดสิปลูกผลไม้ได้หม้องใดสิปลูกอิหยังจั่งซี้
แบบว่าให้สถานที่
อืม
อืม
แล้วก็เลยขอฝันเพิ่นว่า หม้องใกล้ใกล้แถวนั้นน่ะก็เลยว่าสิขอเพื่อได้เฮ็ดร้านกาแฟ เช่าเป็นรายปี แต่แค่แค่เป็นความคิดเดะ
อืม มันก็บ่แน่เด้
ว่ามันต้องให้คนมาเฮ็ดอันนี้ก่อนมันต้องให้คน เพราะว่าเขาสิลงไฟก่อนเขาสิเดินเดินไฟเข้าไปก่อนลงหม้อแปลงหม้อหยัง
บ่ต้อง บ่มีแมงแมงบ่เออแมงแคงบ่
บ่น่ะบ่รู้คือกันนะต้นค้อ
อืมมันใบก่อนกำลังเพราะว่าน่าจะมี
รถขนเครื่องเสียงเจ้าจะเอาไว้เจ้าใดในบ้านพุ่นบ่
บ่มีแล้ว
อ๋อ
มีแต่รถชาวบ้านก็ว่าสิเฮ็ดอยู่ มีอันนั้นอยู่เดะมีรถอีแต๊กอยู่แต่ว่ามันบ่มีไอ้เทรลเลอร์ลากข้อยว่าข้อยสิเฮ็ด
เฮ็ดรถแห่ไหม ขั้นแรกของคำม่วน
อืมเป็นความคิดที่ดีเลย
เจ้า เพราะว่า เด็ดเลยเด้
แหมน่ะเรื่องคันว่าคันเฮ็ดหน่อยข้อยว่าเฮ็ดได้อยู่นะแต่ว่ากำลังจ้างของคนแถวนี้น่ะแล้ว
บ่าวต้อม
อืมอืม
แล้วเลย แถวนี้คือสิยากคันบ่จ้างคันบ่แถวในเมือง แถวนี้บ่มี
รถแห่นะ แถวทางหนองบกได้ดีขนาดพี่เอก
แม่นแถวพุ่นน่ะเขานิยมแบบไทย
เขาจะ เออเขานิยมแบบไทยยอมรับ
แม่นแต่มาทางนี้นะ
แถวเมืองหนองบกอ่ะ
โอ้คันหนึ่งก็ยังยาก
มัน มันอาจสิยังบ่บ่มีแหมเจ้าลองเปิดตลาดเบิ่ง
ครับครับว่าสิอยากเฮ็ดอยู่
บัดนี้นะเจ้าก็ลองไปลิ้นๆก่อนวัดบ้านนั้นบ้านนี้โปรโมตซะก่อนจัก
แม่น
สี่ห้าเที่ยว บัดแล้วก็เป็นกระแสแล้วบัดนี้คนมันติดบัดนี้โอ้ย
อืม
ต้อมรถแห่ สาขาหนึ่งจ้อยรถแห่สาขาสองพุ่นแล้วเจ้าก็ได้แยกกันเลยบัดนี้ถ้าเบิ่ง
<laughs> นี่เด้อให้บ่าวปีเตอร์แล้วเป็นคนไป
ปีเตอร์เป็นคนคุมเครื่องเสียงเลยเรา
เออแม่นละ
ทุกอย่าง
อย่าเป็นอันนั้นได้อย่าเป็นมือมิกได้
อ๋อยังเป็นมือมิกวงวงแพรวพราวบ่วงใด
นี่เด้อต่อไปนี่ต้องแต่บ่าวปีเตอร์หรอกไปออกงานให้เพราะว่าไอ้คนที่เปิดให้นี่ก็มีงานประจำแล้วอยู่นี่
อ๋อ
โอ้เดือนละหมื่นพุ่นเด้เดือนละห้าล้านพุ่นเด้เขาจ้าง
เฮ็ดงาน
แม่น
จ้างเครื่องเสียงนี่วะ
บ่หม้องคนที่เคยเปิดงานให้นะลูกน้องอะ
อ๋อ
ได้งานประจำนี่งานเจาะหินอยู่นี่
อืม โอ้อยู่ในนี่บ่
แม่น มาเจาะหินคือบ้านแตนนั่นล่ะ เพราะว่าต่อไปก็เดี๋ยวรถอีแต๊กก็พร้อมแล้ว แบบไปบ่ต้องลงจากรถนะ
อืม จอดแล้วก็เปิดเลย
แม่นจอดเปิดเลย
อ๋อ
กินหมกโม
ผู้สาวไปกินบักโม่ผู้สาว มากิน ฟัง
ไปต้องปีเตอร์แล้วฐานะเรื่องเครื่องเสียง
แม่น
โอเคแล้ว
เรามาหากันเราก็มาคุยแต่เรื่องเครื่องเสียงเราเลยบ่ถ่ายคลิปไปไงนี่
เราอยากร่วมน้องค่อยเราก็มีแต่จะว่าเรื่องเครื่องเสียงค่อยเราบ่เข้าใจ ค่อยบ่ฮู้
ขอตื่นมาใหม่ว่าในร่องได้บาร์บีเตอร์
ลองเลยบ่
ยัง โหลดแอปมันหมดแล้ว อืมมันเอาไว้ออกงานดนตรีจังจังบ่อยากมาออก
เย็นขนาดเลย
อืม
เนาะมันโล่งโล่งเย็นค่ะ
กลางคืนนี่หนาวเลยเย็น
อืม
ขึ้นเย็น
อืม
คอยคอยเลาะเบิ่งมันเจ้านี่ได้บ่ตอบ มาเบิ่งมันบ่ตอม
เอาเลยครับเบิ่งห้างเบิ่งรถอ้อมเฮียน
อ๋อเฮียนเลยเนาะ
ครับผม แต่ว่าบ่ทันแล้วอิหยังดอก
อือฮึ
ลองเอาบ่
อันเคลื่อนไหวฮะเคลื่อนที่ฮะ
อืม อืม
แบบบ่คักจะได้รุ่นแบบนี้ เป็นวงนะ
อืม อืม แล้วไปซื้อมา
เลาะเบิ่งบรรยากาศรอบๆบ้านก่อน
แล้วถูกที่ดูร้อยดูดู
อ้าดอกเศรษฐีงามแท้
ซื้อซื้อได้แต่ว่าคือจังไดล่ะ
เลาะเบิ่งบรรยากาศก่อน
คนเฮาน่ะ ซื้อแรกๆอยากให้เป็นตู้งามแต่ว่าอยาก
เออมันเหรอ
ราคาซื้อไอ้ซื้อดอกดีๆถ้าเจ้าซื้อดอกดีๆดีกว่า ไปซื้อดอกงามเป็นจังไดไปซื้อตู้งามก็บ่ได้
โอ้แมงวันอยากตอมหลายเลยท่านผู้ชมเอ้ย
อิหยังเลย
มีแมงวันเลย
ซื้ออยู่ตู้เจ้าคันเอาไปเปิดในงานหรือเปิดในงานก็บ่เสียงดอกแต่จังว่าเราก็ต้องมักไผมักมัน
โอ้เบี้ยมักเพชร
โอ้โหมันมัน
บรรยากาศตอนเที่ยงแดดๆรออันนั้นก่อน รอ รอชมบ้านอีกครั้งหนึ่ง โอ้ย เพราะว่า เออมันลาว เออ ตั้งแต่วันนั้นเราก็ยังบ่ทันได้อ่า อันนั้นเนาะ น้ำนึงก็เริ่มแห้งแล้วน้ำหนองสระนี่ เลาะซ้ำซาอันนั้นแล้วก็พากันออกไปเวียกหน่อยหนึ่ง เอออันนี้เนาะแม่นแล้วเนาะ บรรยากาศกับวิวภูเขา งามหลาย ขอไก่เราผู้ดีเป็นตาแพง ต้นหมากลิ้นไม้ภาษาไทยน่าจะเอิ้นหมากเออ เห็นในคลิปเขาเจ้ากิน กินจุ อ่าตับจุหยังเขาเอิ้นหมากลิ้นฟ้าได้ท่านผู้ชมมาจักแม่นบ่ ภาษาลาวเราละเอิ้นหมากลิ้นไม้ท่านผู้ชมไอ้ต้นอันนี้นะ มันแล้วน่าจะอีกจักวันสองวันแล้วน่าจะ น่าจะเก็บกู้ได้ละ เพราะว่ามันเริ่มแห้งแล้วท่านผู้ชม พักแล้ว ยังสิพากันอ่า ไปตลาดเนาะ
ก็สิเริ่มเฮ็ดสินค้าตลาดคือ
ให้สาวจอยอาบน้ำก่อน
โรงเรียนก็คือตลอดว่าโรงเรียนนี่ผมสิเป็นคนดูแลเครื่องเสียงโรงเรียนล่ะ
พากันเข้าตลาด
แล้วเพิ่นว่าประชุมเขาก็ให้เงินเทื่อละร้อยคือให้เขา แล้วก็ไปกับวงดนตรีวงดนตรีของโรงเรียน
อืม
รู้จัก
เป็นคนเออว่าเป็นคนม้อยอะ
ไอ้พวก background พวกอยู่เบื้องหลังมาถอน
แม่นอยู่เบื้องหลัง บัดนี้ครูเพิ่นก็เปิดร้าน ครูเพิ่นก็สอนวิชาการงานอาชีพนั่นล่ะเนาะ
อือฮึ
เพิ่นก็เปิดร้านซ่อมร้านซ่อมตู้เย็นซ่อม อิหยังหมู่นี้ล่ะเครื่องซักผ้านี่ล่ะ
อืม
เพิ่นก็ไปอยู่บ้านพักครูอะล่ะ เลยได้ความรู้ติดตัวมา
เอาแล้วเครื่องเสียงเจ้าซื้อมาใส่ซื้อข้างนี่บ่ซื้อข้ามไปซื้อเฮา
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
แม่นตู้เฮ็ดเองหมด
สั่งแต่ดอกมันมา
ตั้งแต่ดอก นอกนั้นเฮ็ดเองหมด
อืม มื้อนี้เจ้าตีเองบ่ตู้มื้อนี้นะ
แม่นเฮ็ดเอง
โอ้ก็งามอยู่นี่ล่ะคัน
เอาใหม่
อืม
เฮ็ดเองหมดแต่ว่าเฮ็ดบ่แล้วดอกอะทุกตู้ล่ะตู้ลำโพงใส่อยู่ทุก
อืม
มัน
ตู้เลยทุกตู้
มันมันดังย้อนเฮาเฮามีอันนี้ใช่เฮาบ่
มันมันก็มีสูตรตีด้วยตู้ด้วยดังแบบใดแบบใดมันมีสูตรตีอยู่เด้
มันอยู่ที่ ดอกลำโพงนำหนึ่งล่ะ
บ่
อืม
หนึ่งหนึ่งล่ะดอกลำโพงสอง ของที่เราใช้เนาะบ่าวปีเตอร์
อืม
เจ้าเห็นแอมป์ที่ข้อยซื้อแม่นบ่
เจ้าไปเฮียนน่ะเด้อปีเตอร์เจ้าคือเป็น
อ้าว
คนเรา
เฮ็ดเล่นเนาะ
เรียนมันเรียนน่ะมันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ซะเนาะบ่าวปีเตอร์แต่ใจรักนี่มันต้องมาเกินร้อยอยู่แล้วนะบ่าวปีเตอร์
บ่าวปีเตอร์เรารักเครื่องเสียงดุบ่เรา
แม่นบ่ แม่น
เรามักอันเฮ็ดนำเครื่องเสียงอะนะ
รักรักรักเครื่องเสียง
เรามักเฮ็ดนำเครื่องเสียงก็มันเรามัก
มักเฮ็ดเครื่องเสียง
เรารู้จักหั้นนะ
เรา
ก็เลยแบบ
คันใจรักแล้ว บ่ยากดอกเฮ็ดหยังก็ได้
คือการมันคือเสียงนั่นแหละ
ฮะ
ว้า
พิการญ้อนเครื่องเสียง
ข้อยเห็นคลิปเราแล้วก็
ปูดีใส่ตาเธอ
ดีใจตา
เธอก็เลยพิการ
ตาทอดตาทอด
นั่นแหละสิ่งที่เธอชอบ
อืม
มันเป็นนี่ก็น้ำเลยบ่ยอมถอย
โอ้ข้อยตอบคอมเมนต์เนาะ
ข้อยอันอันว่าว่าเพิ่นปีเตอร์หั้นนะ ก็คักได้เราไปบัดนั้นแต่ละบ้านน่ะมีแต่ไปจ้างลาวบ่ต้อง
อืม
โอ้ย
บ้านแถวนี้มีแต่เพิ่นนี่ได้รับงานได้
ก็เลยอยากก็เลยอยากไปน้ำลาวนี่แหละ
เรารับงานไปบัดนั้นคักอยู่
เจ้ารับงานซนไหม ก็แบ่งกันแหน่ งานซน
โอ้งานน้อยได้แต่นั้นไปงานใหญ่ของเขาไปนั่น เป็นเสียงมันบ่ดังพอ
เจ้าก็รับมาก็ยังว่ารับมา
รับงานใหญ่แล้วก็มาเอาของบ่ต้อมไปแล้วว่าเครื่อง
เออ
ทำงานใหญ่แล้ว
เสียงสุดใหญ่
ข้อยเอางี้ซะ
แม่นแม่นแหละ
เริ่มที่พันหนึ่งข้อยก็ไป
อืม
เออๆแม่นแหละ
มันจะได้ถึงพันแถวนี้มันบ่ได้เลย
เออเจ้า
เราต้องเราต้องมีอันนั้นอีกบ่แม่นหยังโอกอกโอโอแกนแม่นหยังนำบ่
งานบุญบานนครใหม่มีอะไรสี่
พวกคีย์บอร์ดพวกหยังหั่นบ่
เออคีย์บอร์ดแม่นหยังนำบ่
บ่มีแหล้วมีแต่เครื่องเสียงแอมป์มีมันลำโพงนี่แหละเท่านี้เนาะ
เครื่องเสียงแอมป์หยังนี่เนาะ
อืมอืม
เปิดก็เปิดนำโทรศัพท์เพลงแม่นบ่
อืม
อืม
อืม มันจะง่าย
บ้านอันนั้นน่ะบ้านนาตุงบ้านอันนั้นแตนนี่โอ้แม่นเพื่อนแล้ว
แล้วก็ไปแต่บัดเตน
รับ
บ่ไปแล้ว
งานใดก็เพิ่นแหละ
มันแต่นี่ก็เอาเครื่องใหญ่
บ้านบ้านนาตุงแหละ
อืม
วงดังๆเนาะเข้าไป
ผู้ดีม่วน
เจ้าได้งานใหญ่มาเจ้าก็เอาเครื่องบ่ต้อมไป
ฤาษีอักษรก็แล้วเขา
อืม
อืม
โอ้มีโพดบ่
โอ้เดี๋ยวนี้บ่บ่บ่อย่าว่าฮอดสีใดก็สร้างเถาะ
มีซะบ่ อืม
ล่าสุดนี่ ล่าสุดนี่เป็นจั่งใด ข้อยว่าสิไปเฮ็ดผ้าป่าแม่นบ่สุดท้ายเขาบ่ได้ลงผ้าป่าซ้ำเขาบ่เขาบ่เอาซ้ำแม่นบ่ล่ะตอนนั้นว่าข้อยสิเฮ็ดผ้าป่าเขารับบุญแจกข้าวปึ๊บข้อยเอาข้อยไปลงปึ๊บข้อยจะเฮ็ดผ้าป่าไปเลย
เออเออแม่น
สุดท้ายเขาบ่บ่บ่ลงเขาบอกว่า คือจะเอาของข้อยเรา
เดี๋ยวนักคอยตัด
เขาต้องเสียเงินอีกแปดแสนกีบบ่คันทางเมืองมามาหา
อืม
อืมข้อยก็ว่าอ้าวคือคิดจั่งซั้นสมมุติเจ้าเสียเงินแปดแสนกีบ ผ้าป่าผ้าป่าไปเฮ็ดจักเป็นหมื่นบาท
อืม
กับเงินแปดแสนกีบบ่กล้าเสีย
มันก็วางพันสองพันหนึ่งเนาะ
แปดแสนกีบเท่าใดพอพันบ่ถึงพันบ่
พันบ่ฮอด
พันกว่า
ถึงพันกว่า
พันกว่า คันว่าแปดแสนกีบพันกว่าก็บ่ได้กับเงินหมื่นเป็นหมื่น
พัน
ผ้าป่านี่
พันต่อหกแสนกว่าละ
แม่นบ่ล่ะ
ลงหรือบ่คือบ่จักคือถือ
อันอยู่บ้าน
แล้วก็แรกก็แรกมาเขาได้ได้หกแสนสี่เดี๋ยวก็แรกมาเขามา
อยู่บ้าน อยู่บ้าน
อืม
ทางนี้ได้เรทล้านแล้วแต่ล้านบ่คือกันเด้
เฮาผัด
คันว่าแปดแสนกีบเนี่ย มาหักมาเก็บกับมาเก็บกับข้อยก็ได้ อืมเพราะว่าข้อยสิรับผิดชอบเอง ก็สิบอกไป แต่ก็จั่งว่าล่ะ ก็ในเมื่อเขาบ่บ่เลือกแล้วเนาะเขาเลือกแล้ว ก็คือจั่งว่าล่ะคือเงินส่วนนั้นเงินผ้าป่าเราสิไปเฮ็ดให้ก็คือ
อยู่ อยู่บ้านผัดอันนั้น
บ่เอา
เสือ
เออบ่เอาไปแล้วเราก็เอาส่วนนั้นแล้วมาหา
เขาบ่เคยเฮ็ดอันนั้นอยู่บ้านผัด
เลี้ยงขนมข้าวต้มเด็กน้อยดีกว่า
อืม
ชื่อมันน่ะ
บ่เคยมีวง
โอ้ถ้าเจ้าเถอะประปานะประสานสายทางข่อยนี่เพิ่นก็สินั่น
อืมเพราะว่า
ว้าว
ให้แต่ว่ามีมาน่ะญ้อนหยังเวลาจัดผ้าป่าสมมุติว่าเราเอาผ้าป่าไปทอดนี่ข้อยสิเอารถ
ไปลงสตอรี่
เครื่องเสียงขึ้นรถแห่ไปเลย อืมแห่ไปเลย เพราะว่าเครื่องปั่นไฟข้อยก็ซื้อแล้วเนาะเครื่องใหญ่เครื่องหยังเราบ่ได้ไป
อืม
เออ
คิดหยังหลายเอาแบบว่าไปทอดผ้าป่าเราก็ได้ม่วนนำอะได้เทิงได้ม่วนเทิงได้บุญ
แต่มี ม่วนได้บุญ แม่น
ม่วนแบบใดได้บุญไปนำ
อืม อ่ะหลักเจ็ดสัญญาณดีเสือเนาะแต่
อืม
คือบ่ใส่หลักเจ็ดจ้ะ
หลักเจ็ดหลักเก้าสาวจอยติสิเอาแต่หลักห้าข้อยก็งงอยู่ ข้อยก็เลยสิไปเปลี่ยนนี่สิ้นเดือนนี้ข้อยไปเปลี่ยนเลยนี่ยกเลิก
หลักเจ็ดมันประหยัดเลย
หลักเก้าเขาว่าหลักเจ็ดกับหลักห้านี่อันเดียวกัน
ก็ได้แต่
ก็เลยตาดี
ข้อยสิไปเอาหลักเก้า
ได้ห้ามือ
ข้อยนี่
อัพคลิปอัพยังอยู่ตัว
ข้อยแสนหนึ่งนี่มันได้ห้าสิบกิก ข้อยก็เลยสิยกเลิกเซาเอาแล้วบ่คือแล้ว
หลักเก้าได้แต่มือเดียว
เอาละเก้ากินได้สัญญานะใช่ละเก้าเอา
แม่น นี่เห็นบ่โหลดบ่ได้เช็กเน็ตจั่งใดบัดนี้คันเราสิเช็กเน็ต เช็กเน็ตให้แหน่
โอ้
ว่าเน็ตเหลือเท่าใด
เอาเสียงลงให้ละเสียงนี่
ของหลักห้า
จัน
นิดนิดละหยัง
หนึ่งสองสองสี่เหลี่ยมทู
เอามาเดียว
ถ้าปิดมันบ่ให้เบิ่งแลกก็แลกเลย
ดอกจันหนึ่งสองสอง
เออ
สี่เหลี่ยม บ่อยากเบิ่งว่าหลักห้านี่นะว่าเน็ตเราเหลือเท่าใดแหมเพราะว่าข้อยอัปวิดีโอบ่ได้อัปคลิปบ่ได้
มัน มันก็จะแสดงอยู่หั่นล่ะ
บ่เฮา
แสดงอยู่ในข้อความ
นั้น
นี่แม่นบ่คือจั่งใดแม่นเน็ตหมดบ่หรือว่าจั่งใด
ศูนย์เขาก็ได้
ศูนย์
บ่เน็ตหมดหรือจั่งใด
เม็ด อืม
กุยตัวอันนี้จะ
สี่บ่
บ่แม่นถ้าอยากรู้ว่าเช็กเน็ตจั่งใดนะเช็กอินเทอร์เน็ต
เน็ตมันก็อยู่นำนำเดียว
มันบ่คืออยู่ไทยอยู่ไทยเราสมัครแอปปึ๊บมันก็สิขึ้นบอกว่าเน็ตเราเหลือเท่าใดเท่าใด
คืออะไรทุกคน
อันนี้เติมเงินต้องไป โอ๊ยเติมเงินต้องไป
หนึ่งสองสามบ่
เติมเงินต้องไปซื้อบัตรเนาะบ่คือเราเนาะของเรายังแบบ
โอนเอินหยังได้เบิด
โอนได้ออนไลน์สมัคร ทักบัญชีปึ๊บได้เลย
แม่น
แล้วหมู่ข้อยก็ว่าเข็นอันมันต่างกันอยู่ลาวเราต้องได้เติมบัตร
อืม
เติมบัตรนี่ข้อยจำได้ว่าเราเซาใช้ตั้งแต่
คันเรามีบัญชีก็
ตั้งแต่ปีใดนะปี
เติมน้ำบัญชีแล้วก็ได้
ห้าสองบ่ห้าสามบ่ครับเมื่อ
อยู่อยู่อ่าอยู่อยู่ไทยบ่
สิบกว่าปีแล้ว
สิบบ่สิบยี่สิบปีแล้ววะข้อยว่านี่ยี่สิบปีแล้วเดะการยกเลิกใช้บัตรเติมเงินนี่
อืม
อีกจักหน่อยบ่โดนเขาก็คือสิเฮ็ดแบบไทยแหละ
อืม
แล้วเจ้าลงมือจากคลิปบ่ต้อม
เขาเขากำลัง
แต่ละมื้อ
ข้อยก็เพิ่งได้ลงมื้อละคลิปนี่นะ
บ่มื้อละคลิปก็เหลือแล้วเจ้าเนาะ
โอเคแล้วล่ะ
คนติดตาม
มื้อละคลิปแต่ว่ากิกหนึ่งติคลิปหนึ่งสิบกิกเนาะ
คนบางหลาย
ใน
อืม
คลิปหนึ่งสิบกิกห้าคลิปก็หมดแล้ว
เจ้า เจ้าเจ้าถ่ายแล้วเจ้า
ข้อย
ต่อโหลดโหลดอัปเลยบ่หรือยังไง
มาก็
เจ้าตัดต่อก่อนบ่
ตัดออกมาก็มาเช็กเบิ่งอาจจะแบบตัดหรือบ่ได้ตัด ตัดตัดอยู่เอามาเปิดฟังนะมาเปิดฟังก่อนไล่เบิ่ง มาเบิ่งที่เราลงโอ๊ะ
แล้วเจ้าได้บีบบีบไฟล์ให้มันน้อยอยู่บ่มันจะประหยัดพื้นที่ในการอัปโหลด
บ่ บ่ได้บีบเลยก็
เฮ็ดบ่ได้ ข้อยก็บ่เป็นเลยมีแต่
จัดเลยบ่ได้บีบเลย
เพราะว่าบางทีเจ้าถ่ายกล้องเจ้านี่มันสิเป็น เอช ดี แม่นบ่เป็นแบบ
แม่น
ภาพมันสิเป็น หนึ่งพันแปดสิบ
แม่นแม่น
มันก็สิ กินพื้นที่ ยามเราต่อเราถ้าเราลดลงเหลือจักเจ็ดร้อยยี่สิบก็ได้แล้วแต่ถ้าเราแบบ
อืม แต่ว่าคันลดลงนี่ความคมชัดใน YouTube ก็บ่เป็นหยังแม่นบ่
มันก็สิต่ำลง
อืม
ในเมืองของโม
แต่ว่าเราก็ ภาพเราก็ ชัดหน่อยหนึ่งจั่งซี้นะ
อืม
แต่ถ้า standard มันก็สิ หนึ่งพันแปดสิบ นั่นแหละ
แม่นผมก็ลงพันแปดสิบล่ะเพราะว่าย้านว่าแบบย้านเพิ่นว่าแบบมัน
บ่ชัดเนาะ
บ่ชัด
หลายกว่านั้นมันก็บ่ได้เพราะว่า
อืม
มันยังบ่รองรับ
อืม น่าจะเน็ตเบิดแล้วนี่ อัปโหลดบ่ได้
ข้อยอยากให้อันเจ้าคือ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 ข้อยเติมบัตรเนี่ยนะ อ่า ลิ้น YouTube ฟรีพี่เอห้าวันหั้นนะ
อืม
YouTube นี่ฟรีหมดทุกอย่างโหลดเลอะหยังค่ะ
อืม
เข้มเขาบ่ต้อมได้บัดนี้แฮ่งสบาย
ข้อยก็นี่ล่ะนี่
เบอร์ละเก้า
มัน
สิไป
หั้นล่ะ
มีบ่
เบอร์ละเก้ามันมันมันเป็นเบอร์ที่เขาเอาออกมา เขาบ่ได้เอาออกมาหลาย
โอ
ไผทันซื้อ้แล้วซื้ออะนะข้อยบังเอิญข้อยซื้อทัน
โอ้
ฟรีเลยห้าวันใน YouTube เจ้าอยากเฮ็ดแนวใดก็ได้
อืม
ข้อยคิดว่าเงินหมด ต้องไปซื้อบัตรอีกแล้วนี่ แสน
มันมีรายเดือนอยู่บ่บ่ต้อม
บ่มีครับ
หรือว่าซื้อแต่บัตรอย่างเดียวแม่นบ่
แม่นอยู่ลาวบ่มีรายเดือนแม้แต่ขอติด Wi-Fi ยังบ่ได้เลย
มันบ่เอามันได้แต่ในตัวเมืองแต่แถวบ้านข้อยละได้
หลายเดือนก็มี
อืม
นี่ข้อยใช้รายเดือนเดะนี่ เดือนละแสนได้ห้าสิบกิก ห้าสิบกิกก็คือเก่าหมด
หมดไว้
นี่
หมดห้ามื้อก็หมดแล้ว
หมดละ
บ่ถึงห้าคลิปเนาะ
แม่นครับ
เพื่อสิฮอดเดือนบัดนี้เราก็คาได้บัดนี้เนาะ
แม่น
ถ้าแม่นเราติดเฮ็ดรายเดือนคือสิคุ้มอยู่บ่บ่คุ้ม
เพราะว่าคันบ่ลง คันบ่ลงคลิป เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ เอฟ ซี ก็ว่าอีก เออ ท่าเบิ่งคลิป ให้ลงวันละสี่ห้าคลิป เราก็อยากลงอยู่แต่ว่า